I'm taking a moment just imagining that I'm dancing with you. I'm your pole and all you're wearing is your
กลับเข้ามาอยู่ในช่วงที่สองของรายการนะคะ กับช่วงของเกาะติดพาณิชย์น้อยค่ะ
ก็สำหรับช่วงเกาะติดพาณิชย์น้อยนะฮะก็เหมือนเช่นเคยนะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปดูรถ ที่
อ่าเกี่ยวกับเรื่องของการพาณิชย์ต่างๆรวมไปถึงกับธุรกิจ
ใช่การที่ต่างๆด้วยใช่ฮะก็สำหรับวันนี้นะฮะจะไม่ได้เกี่ยวกับทางด้านของ
เอส เอ็ม อี ด้วย อ่า ธุรกิจอะไรมากมายแต่เป็นเรื่องของที่พิเศษไปมากกว่านั้นใช่ไหมคะ
ธุรกิจ ครับผม ก็สำหรับคุณผู้ชมนะฮะอาจจะเคยเห็น
อ่า
รถกู้ภัยต่างๆนะฮะ
อืม
แต่ว่า
รถแบบอ่า
แต่ว่ารถกู้ภัยต่างๆที่เห็นตามท้องถนนหรือว่าเห็นตามเหตุการณ์หรือว่าการช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือว่าผู้ประสบอุบัติเหตุต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เขาต้องใช้เวลานานในเรื่องของอย่างอย่างเช่นรถชนนะฮะต้องรอเครื่องตัดถ่าง
อืมใช่ใช่ ค่ะ อืม
นะฮะต้องรอคนมางัดหรือว่าต้องรอหน่วยกู้ชีพต่างๆที่จะเอาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บออกมาจาก
อืม ค่ะ
ในรถออกออกมาข้างนอกให้ได้นั่น้เองนะฮะก็สำหรับรถคันนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นผลงานจากทางบริษัท
อ่า ใช่แล ว
แครี่บอย มาร์เก็ตติ้ง จำกัดของเขานะฮะซึ่งมีการออกแบบ
ค่ะ
นะฮะเป็นรถกู้ภัยไฟส่องสว่างนั่นเอง
อืมแค่ชื่อก็แบบว่าหุยเป็นยังไงอยากรู้รายละเอียดแล้วเป็นยังไงบ้างรถกู้ไฟรถกู้ภัยไฟส่องสว่าง
ครับผม ก็สำหรับรถกู้ภัยไฟส่องสว่างเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณผู้ชมฟังคร่าวๆก่อนนะฮะก็รถคันนี้มีการดัดแปลงนะครับผมเพราะว่ามีการ
ค่ะ
ตกแต่งแล้วก็มีการเรียกว่าดัดแปลง
อ่า
นะฮะมีเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับการช่วยชีวิตด้วย
อ
นะครับผมไม่ว่าจะเป็น
ืม
เตียงเตียงเปลเขาเรียกว่าเปลเปลสนามนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของ
เตียง อ่าเปลเปลใช่ใช่อ่ะอ่ะ
ออกซิเจน
ค่ะ
เครื่องช่วยหายใจนั่นเองนะฮะในเรื่องของชุดอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วย
อืมก็เรียกได้ว่ามีแบบว่าครบเซตตามที่เอ่อเอ่อเกิดอุบัติเหตุแล้วจะต้องการก็มีครบทุกอย่างเลย
ครับผม ใช่ นะฮะแล้วก็มีเรื่องของเครื่องงัดแงะต่างๆ
ค่ะ
นะฮะอย่างเช่นเครื่องตัดถ่าง
อ่ามีเครื่องตัดถ่างในตัวเลย
ใช่ครับผมมีมีที่แบบว่าเขาจะใช้ระบบไฮดรอลิกนั่นเองก็สามารถที่จะงัดประตูหรือว่างัดชิ้นส่วนต่างๆที่มีการผิดรูปผิดลักษณ์ออกไปนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็สามารถที่จะช่วยคนเจ็บออกมาข้างนอกได้เลย
ก็เรียกได้ว่าใช้เวลาที่แบบรวดเร็วมากกว่า
ครับผม ใช่นะฮะก็อย่างถ้าเกิดสมมุติว่าประสบอุบัติเหตุนะฮะในเส้นทางหลวงที่เขาไม่มีไฟไม่มีอะไร
อือฮึ ค่ะ
สำหรับรถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าไฟส่องสว่างจริงๆครับผม
อ๋อนี่คือที่มาของชื่อเลย
ก็สำหรับไฟตรงนี้นะครับเป็นไฟสปอตไลท์ซึ่งเขาจะติดไว้บนหลังคารถนะฮะ
สปอตไลท์ อ่
เป็นเสาขึ้นมา
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าประสบประสบอุบัติเหตุไกลไกลเกิน
อาอาจจะเป็นต่างจังหวัดหรือว่าแบบว่า
ครับผม ก็ระบบไฮดรอลิกไฮดรอลิกของเขาเนี่ยจะยืดเสาขึ้นไปถึงข้างบนก็สามารถที่จะส่องในระยะทางที่มันไกลได้
อา ค่ะ อ๋อ ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องกลัวว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุแบบว่าอาจจะเป็นชานเมืองหรือว่าอะไรที่แบบว่าไฟเนี่ยอาจจะไฟฟ้าอาจจะไม่พออาจจะมองไม่เห็นเนี่ยก็เรียกได้ว่าคันเดียว
ใช่ มีหมดครับผม อืม นะฮะ
ส่องส่องส่องไฟนำทางด้วยส่องแสงให้เห็นด้วยปฐมพยาบาลด้วยงัดแงะด้วย
ครับผม ครับผม
ครบเซต
ก็เรื่องของตรงนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องของการประหยัดไฟหรืออะไรเพราะว่าของเขามีการติดตั้งในเรื่องของเครื่องผลิตไฟฟ้าอย่าง generator ด้วย
อ
นะฮะ
ื
โอ้โหนะฮะ
ม แค่ฟังแค่นี้ก็อยากจะแบบว่ารู้ลึกตึกๆเข้าไปข้างในเลย
ครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะผมพาคุณผู้ชมนะครับไปพูดคุยกับคุณวิทยาสูงทองจริยาผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทแคลิบอยมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสำหรับในช่วงเกาะติดพาณิชย์น้อยนะฮะวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บูธของแกรนด์แคลิบอยนะฮะแล้วก็ทางด้านหลังของผมเนี่ยต้องบอกว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นแน่นอนเพราะว่ารถประเภทนี้นะฮะไม่ได้วิ่งตามท้องถนนเห็นทั่วๆไปนะครับเพราะว่าเขาจะใช้ในเรื่องของการ ช่วยเหลืออุบัติเหตุนะครับผู้ที่บาดเจ็บอยู่ไม่สามารถที่จะออกมาออกนำพาออกมาข้างนอกได้นะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ยมีอุปกรณ์ในเรื่องของการช่วยเหลือชีวิตด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องของรายละเอียดตรงนี้กันนะฮะและตอนนี้ผมมาอยู่กับคุณวิทยาสูงทองจริยานะฮะผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทแกรนด์แคลิบอยนะครับจะมาให้เรื่องของรายละเอียดของตัวรถคันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราต้องมาแนะนำกันนิดนึงนะครับว่ารถคันนี้เป็นรถประเภทไหนครับผม
ครับ อ่ารถคันนี้เราเราเรียกว่ารถกู้ภัยไฟส่องสว่างนะครับ
ครับผม อืม
อ่ารถกู้ภัยในในในความหมายคือรถคันนี้ก็หมายความว่า ในกรณีที่เกิดอุบัติภัยอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยอ่าปัจจุบันเราอาจจะมีรถที่อ่ามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ไม่เพียงพอในการไปช่วยชีวิตคนที่ติดอยู่ในซากอะไรต่างๆ
ครับผม อืม
ไม่ว่าจะเป็นซากรถยนต์หรือซากอ่าอะไรที่ติดขัดแล้วออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่รถคันนี้มันก็จะมีอุปกรณ์ช่วยเหลือชีวิตต่างๆ
ครับผม อ๋อนะฮะก็
มากมายมีรายละเอียดได้ดูกัน
ครับผมโอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าในรถคันนี้นะฮะมีอุปกรณ์ช่วยเหลือช่วยช่วยเหลือชีวิตยังไงบ้างนะครับกับผู้ประสบภัยนะครับผมเชิญเลยครับ
ครับ ครับ ครับอย่างรถคันนี้เราเราเริ่มต้นจากอ่าอันนี้เป็นเครื่องยนต์เครื่องยนต์ที่
เดี๋ยวเรา
ขับแรงขับไฮดรอลิก
นะฮะ
ไฮดรอลิกเส้นนี้ก็เหมือนว่าไปต่อกับตัวตัวชุดเครื่องมือตัดถ่างตัดถ่าง
อ๋อ คุณผู้ชมครับนี่ต้องบอกว่าเครื่องมือเครื่องมือตรงนี้คือว่าเป็นช่วงมือเครื่องมือตัดถ่างนั่นเองนะฮะ
ตัดถ่าง ครับใช่ใช้ไฮดรอลิกตัวนี้จะมีแรงสูงมากลักษณะที่อ่าโดอ่าอ่าคนอาจคนเจ็บอาจจะติดอยู่ในในซากรถที่ที่บี้แบนหรือโดนอะไรทับอะไรเงี้ยเครื่องมือนี้ก็จะไปตัดหรือไปถ่างออกเพื่อช่วยชีวิตดึงคนออกมา
ครับผม ครับผม
ด้านบนก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ช่วยชีวิตแล้วนะฮะอันนี้ก็จะมีเป็นพวกเชือกมีเปล
อ๋อฮะ ครับผม
มีอุปกรณ์พยาบาลเบื้องต้นนะครับ
อืม
สามารถที่จะเอาคนเจ็บออกมาแล้วก็ปฐมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาล
อ๋อฮะ
นะฮะ
ก็ หลักๆนะครับผมก็คือว่าในชั้นนี้จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์การช่วยชีวิตนะฮะ
ใช่ครับ
เบื้องต้นก่อนเบื้องต้นก่อนนะฮะรอรถพยาบาลหรือว่าทางรถ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นฮะ ครับ
ambulance
ใช่ครับ
มานำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ต่อไปนะฮะ
ครับ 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 ครับอันนี้ก็เป็นถังดับเพลิง
ครับผม
นะฮะถังดับเพลิงมีไฟส่องมีไฟบอกอ่า
อ๋อนะฮะคุณผู้ชมครับนี่นะฮะก็
อ่าเป็น มีไฟบอกจราจร
มีไฟจราจรอย่างสมมุติว่าในโซนนี้เกิดอยู่
อ่า safety ครับมืด
บนท้องถนนแล้วก็รถกำลังวิ่ง
ใช่ครับ ใช่ก็บอก safety
ก็จะมีสามารถที่จะคนโบกได้นั่นเองนะครับผมก็ต้องเรื่องของความปลอดภัยตรงนี้ก็ต้องคำนึงด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ครับเนี่ยชุดนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เข้าไปช่วย
โอ้โห
อ่ามีหมดเลยครับ
คุณผู้ชมครับนี่สุดยอดจริงๆ
อันนี้ในกรณีไฟไหม้อ่าไฟไหม้ต่างๆเนี่ยอุปกรณ์มีขวานมีอะไรเบื้องต้นเข้าไปทุบเข้าไปทำลายกระจกนะครับ
ครับผม ก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามีเหตุการณ์เพลิงไหม้นะฮะแล้วก็ต้องมีการพังประตูเข้าไป
ครับ ครับ
รถคันนี้ก็มีขวานนะครับ
ครับมีครีมค้อน
นะฮะมีขวาน มีคีมสามารถที่จะตัดในเรื่องของกุญแจล็อกหรืออะไรได้โซ่หรือว่าสามารถที่จะเข้าไปช่วยช่วยเหลือผู้บาดเจ็บข้างในนะฮะแล้วก็ค้อนเนี่ยอย่างถ้าเกิดสมมุติว่ามีไฟไหม้แล้วตัวอาคารเป็นตึกหรือว่าเป็นปูนหรือว่าเป็นกำแพงอะไรพวกนี้
ครับ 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 อ่ามีผนังอะไรต่างๆครับ
นะฮะ ก็สามารถที่จะใช้ค้อนแล้วก็ชแลงชแลงก็สามารถที่จะงัดแงะอะไรได้อยู่แล้วแน่นอนนะฮะในเรื่องของความปลอดภัยก็สามารถมีหมวกนิรภัยด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นั่นเองโอ้โหสุดยอดจริงๆครับผม
ใช่ อันนี้เก็บอุปกรณ์ต่างๆที่เพิ่มเติมแล้วก็จะมีพวก generator นะครับ
อ๋อมี generator ด้วย
นี่เครื่องปั่นไฟในกรณีที่เราเข้าไปในในจุดที่ไม่มีไฟฟ้าใช้เพราะเราต้องใช้ไฟส่องสว่างด้านบนเห็นไหมครับ
ครับผม อ๋อ
ไฟตัวนี้จะเป็นเสายืดขึ้นไปเพื่อส่องสว่างหน้างานให้ให้เห็นให้เห็นว่าตอนนี้ กระจายกำลังกันยังไงอะไรต่างๆปกติใช้
ครับผม ไอ้ไอ้ตัวนี้บังคับได้ไหมฮะ
บังคับใช้รีโมทคอนโทรลซ้ายขวาขึ้นลง
ครับผมโอ้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูตรงในเรื่องของไฟสปอตไลท์ตรงนี้ก่อนดีกว่าว่ามีการบังคับไงว่ามีสามารถที่ใช้แล้วสะดวกสบายได้ไงขอย้อนไปทางนี้อีกนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันแผงควบคุมนะครับผม
ครับ ใช่ครับใช่ ได้ครับได้ได้
นี่เลยนะครับ
นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ
นะ โอ้ข้ามไปได้ยังไงนี่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์นะเหมือนกันนะครับผม
ครับนะ รีโมทคอนโทรลก็จะมี control อ่า
อ๋อคุณผู้ชมครับดูข้างบนนะฮะเพราะว่าเราจะควบคุมจากตรงนี้นะครับผม
อ่าตัวนี้ อ่า อันนี้ลงนะครับอ่าลงแล้วเก็บนะครับอันนี้เวลามีเหตุก็เราก็จริงมันพับได้กลับมาอันนี้ก็มีเหตุก็กดขึ้นกดขึ้นแล้วเปิดไฟ
อ๋อฮะ กดขึ้นไป อันนี้เรา หมุนได้ไหมฮะ
หมุนได้ครับหมุนกับซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวานะครับ
อ๋อ
เราสามารถจะส่องกระจายได้ทั่วทั้งหมดนะครับ
อำนวยความสะดวกกับเขาเรียกว่าผู้ที่อย่างเช่นพนักงานดับเพลิงหรือว่าหน่วย
ใช่ครับส่องเข้าไปให้เห็นว่ามีอยู่จุดตรงไหนบ้างแล้วก็มีขึ้นลงได้นะครับนี่ปรับขึ้นลงซ้ายขวา
ต่างๆนะฮะ โอ้โห
นะครับตัวนี้
สามารถสูงได้กี่เมตรฮะ
ก็ตัวนี้ประมาณสามเมตรกว่า
โอ้สามเมตรกว่า
ใช่ กำลังจะบอกว่าไฟตัวนี้น่าจะเป็น เป็นดวงแรกที่ ในของประเทศไทยที่ใช้เป็น แอล อี ดี ปกติจะเป็นสปอตไลท์ธรรมดา
อืม อ๋อฮะ
นี่เรานำเข้ามาเป็น แอล อี ดี เข้ามา
ก็คือว่าสามารถที่จะ save เรื่องของกำลังไฟฟ้าด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่สว่างกว่า
แต่ว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าเรามี generator อยู่แล้วใช่ไหมฮะโอ้โหสะดวกสบายจริงๆนะฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ ครับ ครับ
ก็คุณผู้ชมครับสำหรับรถคันนี้นะฮะกับรถ รถกู้ภัยส่องสว่างนะฮะก็ในเรื่องของอ่าอุปกรณ์ในเรื่องของการช่วยเหลือชีวิตการ
ครับ ครับ ครับทันสมัยนะฮะ
นำผู้บาดเจ็บออกมาข้างนอกเนี่ย
ครับ
สำหรับรถคันนี้แล้วต้องบอกว่าหายห่วงเลยทีเดียวนะฮะถ้าเกิดมีรถคันนี้เข้าไปเบื้องต้นกับเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นรถชนหรือว่าไฟไหม้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะคันนี้สามารถที่จะนำร่องไป
ครับ
support กับในเรื่องของรถ
เบื้องต้น
ambulance
ครับ
ที่จะนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลได้นะฮะเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับในช่วงเกาะติดพณิชย์น้อยวันนี้ก็เราได้นำเสนอของรถประเภทนี้ไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะฮะคุณวิทยาสูงทองจริยานะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทแกลนแครี่บอยครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ แค่นี้บอกครับ ขอบคุณครับ
ก็สำหรับคุณผู้ชมนะฮะได้เห็นแล้วรถกู้ภัยไฟส่องสว่างจากทางบริษัทแครี่บอยมาร์เก็ตติ้งจำกัดของเขานะฮะ
อืม
โอ้โหเป็นไงนะฮะสุดยอดจริง
โอ้โห เรียกได้ว่าแบบกู้ภัยแบบเต็ม steam
ใช่เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นจริงๆไม่ค่อยเห็นส่วนมากรถกู้ภัยเนี่ยจะมีแค่เครื่อง
ค่ะ ก็จะมี อุปกรณ์ปฐมพยาบาล
ใช่อุปกรณ์ปฐมพยาบาลแล้วก็อย่างเรื่อ่งอย่างเรื่องเครื่องตัดถ่างเนี่ยเขามีมูลค่าสูง
ใช ค่ะ
นะฮะในเรื่องตรงนี้เขาอาจจะไม่มีกำลังแต่ว่า
อาอาจจะแบบว่าเกิดอุบัติเหตุทีนึงก็ต้องรอรถตัดถ่างคันนึงก่อน
อืมใช่
แล้วก็รอรถปฐมพยาบาลอีกคันนึงอย่างนี้
ครับผม อาจจะต้องขอความร่วมมือจาก
ค่ะ
หน่วยกู้ภัยต่างๆที่เขามีเครื่องตัดถ่างมาช่วยงัดแงะ
อืม อาจจะต้องรอเวลาอาจจะไม่ทันไม่ทันการเนาะ
ตรงโครงละใช่นะฮะ เรื่องของชีวิตก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับรถของทางแคลิบอยคันนี้ก็ต้องบอกว่ามีทั้งคุณประโยชน์
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีความเหมาะสมในเรื่องของการใช้งานในทุกๆด้านด้วย
ใช่แล้วอื้อหือทุกวินาทีมีคุณค่ามากๆ
สุดยอดจริงๆ
แล้วก็สำหรับในช่วงนี้ในช่วงของเกาะติดพาณิชย์น้อยนี่ก็เรียกได้ว่าในส่วนของรถจาก
เกาะติดแผ่นดินน้อยนะฮะ
แครี่บอย มาร์เก็ตติ้ง จำกัดน่าสนใจมากๆค่ะ แต่ก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจในช่วงหน้านะคะ แล้วกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ
Act to vivify.